สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องพ้องไปสุขุสุคน มื้อนี้สิออกไปเฮ็ดธุระหลายอย่างพี่น้องส่งพัสดุไปทางบ้าน ข้าวน้ำบ่ทันตกถึงท้องเลยมื้อนี้ยังว่า หน้าแล่หน้าดำ โอ้ย จ้า มันยุ่งยากหลายกับแมสนี่มัน เบื่อนี่หายใจบ่ออกใส่หลายก็ได้เบื่อแล้วรำคาญแล้วหงุดหงิดหายใจบ่ออก ยามใดสิเบิดโควิดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ออกไปข้างนอกก็ต้องได้ใส่ล่ะค่ะ ได้ใส่อยู่นี่ ใส่หลายก็ บ่มีปองสิให้หายใจ สิไปส่ง แม่ส่งเจลให้พ่อกับแม่ทางบ้านนะจ๊ะ บังคับให้ใส่แหละบ่ใส่ก็ต้องใส่เด้อว่า โรคมันหลาย จุมื้อนี้ นอนดึกสัวสิได้นอนพี่น้องเอ้ย นอนดึก ขายของรับออเดอร์ เอามันสู่อย่างอะช่วงโควิดนี่ เฮ็ดบ่ได้แหน่ได้นอนจักชั่วโมงอะ3 ชั่วโมง ตื่นมาแต่เช้าก็แพ็คของอีกไปส่ง ของ ค่ะเนี่ยยังบ่ทันได้กินข้าวเลยจ้ะหิวแฮง หิวหลาย จักสิได้กินข้าวก่อนหรือสิส่งของก่อนบ่บัดนี้ เดี๋ยวออกไปส่งของกันนะจ๊ะเนาะ เว้าอยู่ตึงโดน ไม่ได้บันทึกตี ค่ะ ยังได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจให้ สาวบ้านๆที่มานอนอยู่ในกลุ่มตรงนี้ ไม่อย่างเนาะสายเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงแล้วจ้า <laughs> มาแบบสไตล์ไหนแนวไหนเนี่ย บ่ใส่แว่นมันก็เหลียวบ่เห็นจ้ะสายตาสั้น <laughs> ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว ค่ะพี่น้องส่งของเสร็จแล้วก็สิเมื่อไปหารีดผ้ารีดหยังต่อไปทีนี้เนาะ สรุปแล้วมันได้นอนจักชั่วโมงแต่ละมื้อนี่ <laughs> หยังน้อบัดทีนี้มาบังข้อยแท้น้อบัดทีนี้น้อ ใส่แว่นแล้วก็คือผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ใส่ก็บ่เห็นหุ่งนี่ โอ้ ส่งของกลับมาเรียบร้อย ถึงห้องเรียบร้อยปลอดภัยจ้า ก็สิต่อไปก็สิแม่นรายการรีดผ้าเนาะบัดทีนี้เนาะ โอ้ย สิรีดได้จักชุดจักโตเนาะ เมื่อยแฮงง่วงหลายเพลีย รู้สึกว่าจะเวียนหัวคักอีหลีจ้า ขายดีค่ะ กาแฟดีท็อกซ์ ครีมขายดีทุกอย่างเลย เพราะว่าแม่ค้าก็ใช้เองขายเองทุกอย่างเลย งานประจำก็เฮ็ด ขายของออนไลน์ก็ขาย นัดรับก็มีทั้งนัดรับทั้งส่งทั้งไปรษณีย์ทั้งขนส่งเลยจ้ะ เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ สิขอไปรีดผ้าก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมันก็ค่ำแล้วเนี่ย มันสิค่ำแล้ว มันจักโมงจักยามแล้วบุนี่เนาะ เดี๋ยวก็สิแวะมาทักทาย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย